สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Peter Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวยามเช้ากันนะครับ วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มีข่าวใหญ่จากแมตต์ลอนะครับ ว่าเรายังไม่ยอมแพ้ในดีลของเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์นะครับ แล้วก็อาจจะยื่นแทมมี่ เอบราแฮมเป็นส่วนหนึ่งของดีลนี้ก็ได้ รวมไปถึงผลงานของทีมชาติเยอรมันที่เมื่อคืนนี้โชว์โหดนะครับ แล้วก็ไคฮาแวร์ตซ์เล่นดีมากกระแสสื่อเนี่ยชมกันแบบเต็มที่ แวร์เนอร์ก็มียิงประตูได้ด้วย เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดกันได้นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมก่อนแล้วกันนะครับ ยาถ่าย หนึ่งสองสาม แก้ถ่ายท้องผูก ขับลมถ่ายน้ำเหลืองเสียถ่ายสะดุดเบ่งไม่ออกสนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage เลยนะครับ แล้วก็มียาธาตุจอมทอง แก้กรดไหลย้อนขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อยสั่งซื้อได้ช่องทางเดียวกันเลยนะครับรวมไปถึง CBC CAMERA คลองหลวงคลองสามนะครับ บริการรับซื้อขายเทิร์นกล้องมือสองสภาพดีนะครับ บริการดีราคาไม่แรงมีหลายสาขาทั่วประเทศ สนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage ข้างล่างนี้เลยนะครับ ทักไปบอกว่ามาจากช่องของ Peter Boat ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับนอกจากนี้ครับฝากแฟนเชลซีนะครับไปติดตามผลงานล่าสุดของผมกับ Official ด้วยนะครับก็เป็นการตัดเกรดเชลซีซีซั่นนี้กันนะครับว่าเป็นแชมป์ UCL ควรได้เกรดอะไรไปชมกันได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะครับโอเคนะครับมาเริ่มกันที่ผลทีมชาติก่อนแล้วกันเมื่อคืนนี้ทีมชาติเยอรมันครับเจอกับลัตเวียนะครับเป็นเกมอุ่นเครื่องเยอรมันนัดนี้ส่งไคฮาแวร์ตซ์กับอันโตนิโอ รูดิเกอร์ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับส่วนตีโมแวร์เนอร์เนี่ยได้ลงมาเล่นครึ่งหลังเป็นตัวสำรองเล่นไป สี่สิบห้า นาที นาที สิบเก้า ครับเยอรมันเนี่ยขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์นะครับไคฮาแวร์ตซ์โชว์เทพเลยครับรับบอลจากเพื่อนมาวิ่งแตะหลบกองหลังไปได้ก่อนจะหลุดไปสุดเส้นตบกลับมาเป็นโรบินโกเซนยิงเต็มข้อเข้าไปนะครับขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์นะครับนาที ยี่สิบเอ็ด ครับเยอรมันนำ สองศูนย์ ครับไคฮาแวร์ตซ์อีกแล้วครับเปิดจากขวามาให้อิลคายกุนโดกันยิงจังหวะแรกติดบล็อกนะฮะก่อนที่กุนโดกันจะยิงซ้ำเข้าไปสุดคมครับ สองศูนย์ แล้วก็นาที ยี่สิบเจ็ด ครับสกอร์ไหลเป็น สามศูนย์ นะครับจากโทมัสมุลเลอร์แล้วก็นาที สามสิบแปด ครับไคฮาแวร์ตซ์โชว์เทพครับลูกนี้ครับอื้อหือคือสวยงามมากครับเจ้าตัวรับบอลจากเพื่อนมาแล้วก็แตะหลบแนวรับของลัตเวียไปหลอกยิงมุมแคบครับซึ่งดูทิศทางไม่น่าจะตรงกรอบแต่ว่าบอลเนี่ยมันไปแฉลบขาผู้รักษาประตูกลายเป็นลูกนี้เข้าครับเป็น own goal ครับโอ้โหแต่ว่าฮาแวร์ตซ์ลูกนี้ลีลาเหลือหลายนะครับ สี่ศูนย์ นาที สี่สิบห้า เยอรมันได้ ห้าศูนย์ ครับจากแซดนาบรีนะครับแล้วก็ ครึ่งหลังครับเหมือนที่บอกไปครับตีโมแวร์เนอร์ลงมาแทนไคฮาแวร์ตซ์นั่นแหละนะครับนาทีห้าสิบโจชัวกิมิชเปิดเข้ามาแล้วก็แวร์เนอร์ชาร์จเสาแรกไม่เหลือครับหกประตูต่อศูนย์นาทีหกสิบห้าเยอรมันได้ เจ็ดศูนย์ จากเลรอยซาเน่อีกนะครับแล้วก็ท้ายเกมมาโดนตีไข่แตกลูกหนึ่งนะครับก็จบเกมครับเยอรมันถล่มไปเจ็ดประตูต่อหนึ่ง สามนักเตะเชลซีในทีมชาติเยอรมันก็โชว์ฟอร์มดีทุกคนโดยเฉพาะไคฮาแวร์ตซ์ที่โอ้โห กระแสโซเชียลชื่นชมกันมากครับว่านี่คือฮีโร่ที่ยิงประตูชัยให้เชลซีเป็นแชมป์ UCL ถูกไหมครับแล้วก็สานต่อความมั่นใจเยอะมากเมื่อวานนี้เล่นแค่ครึ่งเดียวแต่ว่าเล่นได้ดีมีส่วนกับประตูเยอะมากนะครับเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่เยอรมันสามารถตั้งความหวังเอาไว้ได้คือในยูโรหนนี้ผมว่ารูดิเกอร์ กับฮาแวร์ตซ์น่าจะตัวจริงแน่ๆครับส่วนตีโมไวเนอร์ก็ต้องเอาใจช่วยหน่อยครับเพราะว่าพักหลังเนี่ยโยคิมเลิฟเขามีหลายแผนบางบางนัดเอาเป็นซาเน่กับนาบรีลงบางนัดเป็นมูลเลอร์กับนาบรีลักษณะแบบนี้คือต้องแย่งกันหลายคนอยู่เหมือนกันสำหรับตีโมไวเนอร์แต่ขอเชียร์ครับขอให้ท้ายที่สุดได้เป็นตัวหลักของทีมชาติเยอรมันแต่ฮาแวร์ตซ์กับรูดิเกอร์นี่ออกสตาร์ตตัวจริงแน่นอนนะครับซึ่งหลังจากที่เยอรมันฟอร์มเทพแบบนี้ครับไคฮาแวร์ตซ์ก็โพสต์ลงโซเชียลครับนี่ เป็นภาพกอดกับโทมัสมุลเลอร์แล้วก็แซดนาบรีนะครับ Good to be back with the team นี่ครับแคปชั่นของเขาอันโตนิโอรูดิเกอร์ก็มาครับเขาก็บอกว่าเรียกว่าเป็นการเป็นบททดสอบที่ยอดเยี่ยมนัดสุดท้ายนะครับก่อนที่จะเริ่มต้นทัวร์นาเมนต์ที่ยิ่งใหญ่นะครับรูดิเกอร์ก็ยังใส่หน้ากากเหมือนเดิมครับถ้าเกิดแกใส่หน้ากากเนี่ยคือพลังแฝงติด <laughs> แล้วก็ตีโมไวเนอร์ครับยิงประตูได้นะครับก็โพสต์เป็นอีโมจิปรบมือยิ้มนะครับแล้วก็แท็กหาทางโทมัสมุลเลอร์ด้วยนะครับเกมนี้มุลเลอร์ก็กลับมาแล้วก็โชว์ฟอร์มดีทันทีเลยนะครับก็ เยอรมันเป็นอีกหนึ่งทีมที่ แฟนเชลซีควรจะเชียร์ในยูโรหนนี้นะครับก็หลักๆผมอยากให้เชียร์ฝรั่งเศสก่อนเพราะว่าจะได้เชียร์เอ็นโกโลกองเต้ให้มีลุ้นบัลลงดอร์แต่รองจากฝรั่งเศสเนี่ยก็คงเป็นเยอรมันนี่แหละครับแล้วก็มีทีมชาติอังกฤษซึ่งอังกฤษมีชิลเวลมีเมสันเมาท์แล้วก็มีริสเจมส์ด้วยเรียกว่าฝรั่งเศสเยอรมันอังกฤษคือสามทีมหลักๆที่น่าเชียร์สำหรับแฟนเชลซีในยูโรหนนี้นะครับ นอกเหนือจากเกมอุ่นเครื่องแล้วนะครับไปดูกัปตันอเมริกากันหน่อยดีกว่าคริสเตียนพูลิซิชครับเมื่อวานนี้ครับตอนสายๆบ้านเรานะครับแข่งรายการคอนคาเคฟเนชั่นลีกนัดชิงชนะเลิศก็เป็นการแข่งในทวีปของพวกเขานะครับทีมชาติสหรัฐอเมริกาเจอกับเม็กซิโก feel ของรายการนี้มันคล้ายๆกับยูฟ่าเนชั่นส์ลีกของยุโรปนะครับก็คือแต่ก่อนคือมันเตะอุ่นเครื่องอย่างเดียวถูกไหมครับเขาก็เพิ่มเรื่องของถ้วยรางวัลเข้ามาเพื่อให้มันมีความน่าตื่นเต้นมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นแล้วก็สหรัฐครับแข่งนัดชิงเนี่ยคริสเตียนพูลิซิชออกสตาร์ทเป็นตัวจริงด้วย เริ่มเกมแค่นาทีเดียวครับเม็กซิโกเนี่ยเขานำไปก่อนจากเคซุสโคโรนานะครับแต่ว่าสหรัฐมาตีเสมอได้จากโจวานี่เรนานาที ยี่สิบเจ็ด ครึ่งหลังนาที เจ็ดสิบเก้า เม็กซิโกนำอีกครั้งครับจากเดียโก้ไลเนสแล้วก็สหรัฐตีเสมอแบบทันควันครับจากเวสตันแมคเคนนี่ทำให้ต้องไปต่อเวลาพิเศษกัน แล้วก็ช่วงต่อเวลาพิเศษครับคริสเตียนพูลิซิชครับมาเรียกจุดโทษได้นะครับแล้วก็เป็นคนรับหน้าที่สังหารเองไม่พลาดนาทีหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับจังหวะนี้มีการเช็ค วี เอ อาร์ ด้วยแล้วก็พูลิซิชยิงแบบคมกริบเลยครับคือผู้รักษาประตูเนี่ยเดาทางถูกแต่ว่าพูลิซิชเนี่ยยิงเข้ามุมขวาบนคมกริบมากครับลุกขึ้นมาสังหารเองให้ทีมนำสามประตูต่อสองแล้วก็เป็นประตูชัย ช่วยให้สหรัฐอเมริกาชนะเม็กซิโกสามต่อสองคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จนะครับแล้วก็คริสเตียนพูลิซิชเหมือนที่บอกไปครับว่าเขาคือกัปตันอเมริกา เขาสวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมและเป็นคนชูถ้วย รายการนี้ด้วยครับ คอนคาเคฟ Nations League นะครับนี่ครับแล้วก็โพสต์ลงโซเชียลด้วยครับ ไอ จี นี่ครับ Nations League Champs that's how you finish off the year โอ้โหนี่ครับดูครับถอดเสื้อโชว์ซิกแพคเลยนะครับ นักเตะเชลซีเนี่ยฟอร์มดีกันหลายคนนะครับในทีมชาติแล้วก็แสดงความยินดีกับพูลิซิชด้วยนะครับเพิ่งได้แชมป์ UCL ไปแล้วก็ไปได้แชมป์กับทีมชาติสหรัฐอเมริกาอีกขอให้ซัมเมอร์นี้ยูโรขอให้มีนักเตะจากเชลซีได้แชมป์ละกันนะครับ โอเคจากเรื่องผลงานทีมชาติผ่านพ้นไปมาดูตลาดซื้อขายแบบจัดหนักจัดเต็มกันดีกว่าครับ เมื่อวานนี้ครับจุดเริ่มต้นมันมาช่วงหัวค่ำครับ ช่วงหัวค่ำเนี่ยยานอาเก้ฟอร์ทอฟนะครับคนนี้เป็นอดีตนักเตะนะครับที่ตอนนี้เขาผันตัวมาเป็นนักข่าวแล้วนะครับ ยานอาเก้ฟอร์ทอฟนะครับเขาโพสต์ลงโซเชียลบอกว่าเชลซีกำลังทำงานหนักเพื่อคว้าตัวเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์โดยนักเตะคนนี้เชลซีมองว่าเป็นจิ๊กซอว์ที่ตามหาสำหรับการแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกปีหน้า ค่าตัวมหาศาลมากๆแต่เรื่องของค่าตัวเนี่ยมั่นใจว่ามีโอกาสแก้ไขได้ทว่าอุปสรรคจริงๆอาจจะเป็นโครงสร้างค่าเหนื่อยของเชลซีมากกว่าที่เหมือนกับฮาแลนด์ก็คงค่าเหนื่อยมหาศาลมากๆครับอาจจะเป็นสถิติสโมสรเชลซีเลยจากนั้นไม่นานครับคริสเตียนฟอลนะครับนักข่าวของ Sport Bill เขาก็มารีทวีตโพสต์นี้แล้วก็บอกว่า true ตามหลักของเขาตามสไตล์ของ Fall true not true ลักษณะแบบนี้นะครับซึ่ง ตอนนี้เป็นยานอาเก้ฟอร์ทอฟกับ คริสเตียนฟอลผมก็ยังไม่ได้เชื่อแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ทันทีที่คนนี้มาครับ ต้องฟังครับแมตต์ลอนะครับมาประมาณช่วง สี่ถึงห้า ทุ่มบ้านเราข่าวนี้นะครับก็ผมจะแปลรายละเอียดให้ฟังแบบจัดเต็มกันได้ คือก่อนผมเริ่มอัดคลิปคลิปนี้มีคนถามผมว่าจริงไหมครับเชลซีตกลงจ่ายหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ล้านปอนด์รายงานจากแมตต์ลอมีคนถามผมเข้ามาผมก็ต้องบอกนะว่าไอ้หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ล้านปอนด์ตกลงจ่ายพวกนี้ไม่จริงนะครับแต่ถามว่าสนใจจริงไหมสนใจจริงเรายังไม่ยอมแพ้และอาจจะเอาแทมมี่เป็นส่วนหนึ่งของดีลด้วยนะครับมามาฟังรายละเอียดกันแมตต์ลอครับก็บอกว่าเชลซียังมีความพยายามครับที่จะคว้าตัวเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์กองหน้าของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในซัมเมอร์นี้แม้จะยอมรับว่าเป็นข้อตกลงที่ซับซ้อนมากแล้วก็ค่อนข้างยากในการเจรจา เชลซีกำลังสอบถามทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับว่าเฮ้ยพวกคุณสนใจแทมมี่หรือเปล่าเพราะเชลซีอาจจะเอาแทมมี่มาเป็นส่วนหนึ่งของดีลก็ได้หรือไม่ก็ขายแยกกันไปเลยโดยเชลซีตั้งค่าตัวแทมมี่ไว้ที่สี่สิบล้านปอนด์ซึ่งการขายแทมมี่อาจเป็นการระดมทุนมาซื้อฮาแลนด์ก็ได้คือเงื่อนไขที่เชลซีสื่อก็คือถามทางดอร์ทมุนด์ก่อนสนใจไหมถ้าสนใจเนี่ยอ่ะให้เลือกสอง option option แรกคุณสนใจซื้อเลยหรือเปล่าสี่สิบล้านปอนด์ผมขายให้ถ้าคุณไม่เอางั้นเอางี้ไหมผมอยากได้ฮาแลนด์ของคุณคุณอยากได้แทมมี่ของผมถ้าคุณสนใจนะงั้นเป็นแทมมี่บวกเงินที่ค่าตัวลดลงมาได้หรือเปล่าเพื่อขอซื้อฮาแลนด์นี่คือสอง option ที่เชลซีหวังจะใช้นะครับ นักเตะบวกเงินขอซื้อหรือไม่ก็แลกดีลกันไปเลยก็คือเชลซียอมซื้อหนึ่งร้อยห้าสิบ หกสิบล้าน กี่ปอนด์ไม่รู้ล่ะแต่จ่ายแพงซื้อมาเลยแล้วดอร์ทมุนด์ก็ซื้อแทมมี่ไปสี่สิบล้านปอนด์ต่างคนต่างซื้อมีให้เลือกสอง option ซึ่งเหมือนที่บอกไปครับว่าการเอาแทมมี่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยอาจจะเป็นการระดมทุนซื้อฮาแลนด์ได้แต่แมตต์ลอก็บอกนะครับว่ามันยังไม่ชัดเจนนะครับว่าเชลซีจะยื่นข้อเสนอซื้อจริงๆหรือเปล่าเพราะค่าตัวน่าจะมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ครับ และจะเป็นการทำลายเพดานค่าเหนื่อยเชลซีด้วยแต่ที่แน่ๆคือเชลซีกำลังมองถึงความเป็นไปได้อยู่คือยังลังเลครับคืออยากได้สนใจเอาแทมมี่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของดีลแต่ลังเลเพราะค่าตัวไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ค่าเหนื่อยก็แพงมหาศาลจุดนี้เชลซีต้องพิจารณาให้ดี แมตต์ลอยังบอกแบบนี้อีกครับเขาบอกว่าสถานการณ์กองหน้าของเชลซีตอนนี้นะครับคือ คือมีข่าวกับหลายคนใช่ไหมแล้วก็มีแต่ละทีมมาร่วมแย่งแย่งคว้าตัวด้วยอย่างแฮร์รี่เคนเนี่ยเขาบอกว่าแมนซิตี้เป็นทีมเต็งที่จะได้ถ้าสเปอร์ยอมขาย ซึ่งถ้าซิตี้ได้แฮร์รี่เคนสถานการณ์ของฮาแลนด์เชลซีก็อาจจะตัดคู่แข่งไปหนึ่งทีมก็คือแมนซิตี้เพราะซิตี้ก็สนใจฮาแลนด์เหมือนกัน ส่วนลูกากูนะครับนักเตะยืนยันเองนะครับว่าจะอยู่กับอินเตอร์มิลานต่อไปทำให้เชลซีไม่เต็มใจที่จะยอมแพ้ ในดีลของฮาแลนด์จนกว่าจะหมดหนทางจริงๆครับคือจะทำสุดความสามารถขอลองคุยหน่อยขอลองเจรจากับดอร์ทมุนด์คุยกับมิโนไรโอล่าหน่อยเอาไว้แบบท้ายที่สุดถ้าเขายืนกราน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ายังไงก็ไม่ขายซัมเมอร์นี้ค่อยค่อยมาล้มดีลทีหลังซึ่งผมเห็นด้วยนะครับว่าก่อนจะล้มดีลอ่ะควรต้องลองสอบถามเขาก่อนว่ามันพอมีความเป็นไปได้ที่จะคุยกันได้หรือเปล่า ส่วนเรื่องของรายงานเมื่อวานนี้จาก อาร์ส ที่บอกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองล้านปอนด์นะผมพูดไปในข่าวแล้วนะครับว่าให้ฟังหูไว้หูครับต้องกรองก่อนเพราะว่า อาร์ส ยังไม่ใช่สื่อ tier หนึ่งไอ้ที่ tier หนึ่งเนี่ยคือฟังอันนี้ครับ แมตต์ลอนี่นะครับคือเราอยากจะลองสอบถามก่อนค่าตัวไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านแต่ จะหาข้อสรุปลงตัวได้หรือเปล่าอาจจะแพงกว่านั้นหรืออาจจะถูกกว่านั้นก็ต้องลองคุยกันดูก่อนนะครับซึ่งฝั่งดอร์ทมุนด์เนี่ยจริงๆสนใจนักเตะเชลซีคนหนึ่งด้วยครับก็คือคาลัมฮัสซันโอดอยนะครับโอดอยเนี่ยสนใจแต่เหมือนกับเชลซี ไม่อยาก ไม่อยากเสียโอดอยออกไปคือดอร์ทมุนด์อยากได้โอดอยเพราะจะเอาไปแทนที่เจดอนซานโชซานโชมีโอกาสย้ายในซัมเมอร์นี้สูงนะครับแล้วก็ทีมเต็งเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปซึ่ง แมตต์ลอบอกด้วยนะครับว่านอกเหนือจากกองหน้าที่สนใจแล้วอะเชลซียังสนใจดีแคนไรซ์แล้วก็นักเตะกราบขวาด้วยซึ่งก่อนหน้านี้แมตต์ลอเคยบอกว่าคนที่สนใจคืออาดามาตราโอเร่กับอัชราฟฮาคิมีนั่นเองนะครับนี่คือรายละเอียดแบบจัดเต็มซึ่งถ้าเกิดให้สรุปแบบเข้าใจง่ายอีกรอบหนึ่งก็คือยังไม่ยอมแพ้ขอลองคุยขอลองเจรจาดูหน่อยแต่ไม่ง่ายเดี๋ยวจะลองเอาแทมมี่เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของดีลถ้าถ้าเกิดเขายอมก็โอเคเรามาคุยกันแต่ว่าเบื้องต้นค่าตัวฮาแลนด์กลมๆเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่าเจ็ดไม่น่าจะต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโรหรือว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์นะครับ ไม่ต่ำกว่านี้ครับหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์นะไม่ใช่ยูโรถ้าเป็นยูโรก็โอ้โห หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบได้ครับแต่ปอนด์นี่คือหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับวันนี้ผมปวดฟันเยอะถ้าผมพูดไม่ค่อยชัดขออภัยด้วยนะครับติดเหล็กล่างมาแล้วโอ้โหปวดหนักน่าดูเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของฮาแลนด์ยังไม่จบนะครับ มีรายงานจากอันเจโลมันกิอันเต้ครับคนนี้เป็นนักข่าวของสกายอิตาเลียเขาก็บอกด้วยนะครับว่าเป็นความจริงนะที่เชลซียังคงสนใจฮาแลนด์อยู่แล้วเขาก็บอกว่าการเงินของเชลซีในซัมเมอร์นี้แข็งแกร่งมากๆครับหลังจากที่เพิ่งได้แชมป์ UCL มานะครับ มาร์กิอันเต้ตอนแรกผมรู้สึกว่า ถ้าเป็นข่าวซื้อขายอ่ะผมเฉยๆนะแต่ถ้าเป็นข่าวอื่นที่ไม่เกี่ยวกับซื้อขายผมว่าเขาแม่นอยู่นะเช่นพวกข่าวสนามเวลาแข่ง UCL สนามกลางสนามชิงเลือกที่ไหนพวกนี้ผมว่ามาร์เกนเต้นี่มาคนแรกๆเหมือนกันถ้าถ้าเกิดเป็นข่าวที่แบบไม่ได้เกี่ยวกับซื้อขายจ๋าๆผมว่าเขาค่อนข้างแม่นนะครับ ทีนี้ครับจากเรื่องซื้อขายครับไปดูกันที่เรื่องของมูลค่านักเตะกันดีกว่า เมื่อวานนี้ครับทาง ซี ไอ อี เอส Football Observatory นะครับเป็นแหล่งรวบรวมบันทึกสถิติด้านฟุตบอลชื่อดัง เขาทำอัปเดตค่าตัวนักเตะ top five ลีกยุโรปล่าสุดนะครับออกมาของปี สองพันยี่สิบเอ็ด วัดจากฝีเท้า วัดจากฟอร์ม วัดจากอายุ แล้วก็ระยะเวลาสัญญาที่เหลือกับสโมสร เช่นบางคนอาจจะเก่งขั้นเทพเลย แต่ว่าสัญญากับทีมเหลือแค่ปีเดียว ค่าตัวก็จะไม่แพงมหาศาลเกินไป ปรากฏว่า ยี่สิบ อันดับแรกมีเชลซีติดมา สาม คนครับ คนแรกคือเมสันเมาท์ครับ เมสันเมาท์ได้อันดับ สิบ เลยนะครับ ติด top สิบ เลย ค่าตัวเขาประเมินมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหก ล้านยูโร ไคฮาแวร์ตซ์ครับ อยู่อันดับ สิบสี่ หนึ่งร้อยสิบหกจุดห้า ล้านยูโร แล้วก็ตีโมแวร์เนอร์อยู่อันดับ สิบเจ็ด นะครับ หนึ่งร้อยแปดจุดเก้า ล้านยูโร ส่วนคนที่แพงสุดนะครับ เขายกให้เป็นฟิลโฟเดนของแมนซิตี้ครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบจุดสอง กรีนวูด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรชฟอร์ด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดหนึ่ง แล้วก็เออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดห้า ล้านยูโร อันที่จริงเนี่ยในรายชื่อเนี่ยยังมีนักเตะเชลซีคนอื่นๆด้วยนะครับ เช่นผมไปหามาให้ พูลิซิชเขาให้อันดับ สามสิบสอง แปดสิบสี่จุดสาม ล้านยูโร ริสเจมอันดับ สามสิบหก นะครับ เจ็ดสิบห้าจุดเก้า ล้านยูโรนะครับ แล้วก็โอดอยอันดับ สี่สิบสอง นะครับ หกสิบสี่ ล้านยูโร เบนชิเวลนะครับ ขออภัยโอดอยอันดับ สี่สิบสอง แล้วก็เบนชิเวลอันดับ สี่สิบสาม นะครับ หกสิบสามจุดเก้า ล้านยูโร ผม ผมไล่ให้ฟังอีกทีหนึ่งนะ พูลิซิช แปดสิบสี่จุดสาม ริสเจม เจ็ดสิบห้าจุดเก้า โอดอย หกสิบสี่ แล้วก็เบนชิเวล หกสิบสามจุดเก้า ถ้าผมพูดผิดขออภัยด้วยนะครับ ก็อันนี้คือค่าตัวไม่ต้องดราม่าอะไรนะครับ เขาก็แค่เป็น เป็นหน่วยงานรวบรวมสถิติที่เขาบันทึกแล้วก็รวบรวมมาฝากให้ นักเตะเชลซีก็ถือว่าติดชาร์ตอยู่หลายคนเหมือนกันนะครับ ปิดท้ายกันที่เรื่องของถ้วยแชมป์ UCL ครับ เชลซีแถลงการแล้วนะครับว่า ตอนนี้ถ้วยแชมป์ UCL ปีล่าสุด สองพันยี่สิบเอ็ด ไปวางอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ของสโมสรแล้ว แล้วก็ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ จะเปิดโอกาสให้แฟนบอลไปถ่ายรูปได้ ตั้งคู่กันเลยครับ ทั้ง สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ สองพันสิบสอง สำหรับคนที่ถือตั๋วปี แล้วก็เป็น member ของสโมสรถ่ายเสร็จเดี๋ยวมีภาพส่งเข้าอีเมลฟรี แต่ถ้าอยากได้เป็นภาพปริ้นจริงๆเนี่ยราคา สิบ ปอนด์ครับ หรือว่า สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ คอนเซปต์สโมสรบอกว่าทัวร์สนามเหมือนเดิมครับ มีดูสนาม ดูห้องแถลงข่าว ห้องแต่งตัวอุโมงค์ แล้วก็พิพิธภัณฑ์โชว์ถ้วยแชมป์ เขาบอกว่าหนนี้มีการเพิ่ม story มาด้วย ตอนชนะแอตมาดริดกับเรอัลมาดริดมาให้ชมกันก็ เสียดาย เสียดายที่มันมีโควิดครับ ก็เลยแบบไปดูตอนนี้ไม่ได้นะครับ แต่ผมเชื่อว่าถ้าสถานการณ์ดีขึ้นเดี๋ยวก็คงมีโอกาสได้ได้กลับไปอังกฤษอีกครั้งหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าไอ้ดีขึ้นเนี่ยมันจะนานขนาดไหนอาจจะเป็นหลักปีเลยก็ว่าได้นะครับ แต่คิดถึงมากผมก็คิดถึงการการไปดูเชลซีที่อังกฤษ แล้วก็ พิพิธพิพิธภัณฑ์เชลซีผมว่าผมว่าเขาทำดี เขาแยกโซนแชมป์ยุโรปกับโซนแชมป์ในประเทศแบบแบบชัดเจนมากๆนะครับ อยากจะไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือข่าวสารที่ปีเตอร์โบ๊ทนำมาฝากวันนี้นะครับ ก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์อีกครั้งนะครับ ทั้ง CBC CAMERA ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ทักไปหาได้เลยนะครับ บอกว่ามาจากช่องปีเตอร์โบ๊ทลด ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย Facebook ขายกล้องมือสองทักไปคุยได้เลย แล้วก็มียาถ่าย หนึ่ง สอง สาม กับยาธาตุจอมทองนะครับ ก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับ สนับสนุนช่องปีเตอร์โบ๊ทมาเป็นปีแล้ว ส่วนพวกของรางวัลแจกฉลองแชมป์ UCL pre-order ไปแล้วครับ เดี๋ยวรอส่งมาจากอังกฤษน่าจะใช้เวลาหลักเดือนอยู่ครับ เพราะว่ามันเป็น pre-order เขาต้องสั่งทำใหม่ไง แล้วก็เรื่องของเสื้อช่อง ปีเตอร์โบ๊ท วี สาม ฉลองแชมป์ UCL กำลังสั่งทำอยู่นะครับกำลังออกแบบให้มันสวยที่สุดอยู่รอชมกันได้นะครับ วี สาม เป็นฉลองแชมป์ UCL แล้วก็ วี สี่ ในอนาคตผมอาจจะทำเป็นเมสันเมาส์ก็เดี๋ยวรอดูกันได้นะครับ ช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย